ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องทองโหราพยากรณ์และขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมท่านใหม่คลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศี กันย์ประจำเดือน ตุลาคมสองห้าหกห้า ช่องทองโหราพยากรณ์ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยวิเคราะห์ อ่านดวงดาวตามจากราศีการย้ายของดวงดาวในแต่ละราศีเพื่อพยากรณ์ด้านการงานด้านการเงินด้านความรักโชคลาภสุขภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชาวราศีกันย์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมขอกำลังใจจากท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า มีดาวหลายดวงโคจรย้ายราศีดาวอังคาร ย้ายเข้าราศีมิถุนวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ดาวพุธ ย้ายเข้าราศีกันย์วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและ ดาวมหาอุด ดาวศุกร์ลอยอยู่ราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า และจะย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ด้านการงานชาวราศีกันย์ได้องค์เกณฑ์องค์เกณฑ์ดวงนละเกณฑ์กรโหรโบราณกล่าวว่านละสุริยะเรื่องรังสีโสละชีวะโดยมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ ดวงชะตาได้ ได้ส่งพ้องยศนั้นนาพัน ดาวอาทิตย์ ได้ดวงนละเกณฑ์ ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า จึงบังเกิดผลดีทางด้านการงาน การงานมีเกียรติยศ ชาวราศีกันย์บางท่าน หน้าที่การงานมีเกียรติยศและมีชื่อเสียง ชาวราศีกันย์บางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานในทิศทางที่ดี ด้านการงานมีความโดดเด่น ชาวราศีกันย์บางท่าน การงานมีอำนาจและมีบารมี ด้านการเงิน ชาวราศีกัน มีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินลอยอยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า และมีดาวพุธโคจรเข้าราศีกันวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรร่วมราศีกัน ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวส่งเสริมสนับสนุนกันช่วยเหลือกัน และดาวพุธอยู่ราศีกัน ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวพุธมหาอุด มหาอุดยิ่งใหญ่สูงส่งมีพลัง จึงส่งผลดีทางด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินหารายได้เข้ามาต่อเนื่อง ด้านการเงินมีความโดดเด่น ชาวราศีกันบางท่านมีรายได้หลายช่องทาง มีข่าวดีด้านการเงิน ดาวพุธทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจรจา ดาวพุธลอยอยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวพุธอยู่ราศีกัน ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวมหาอุด มหาอุดมีพลังมีอำนาจยิ่งใหญ่สูงส่ง กรโหรโบราณ ดาวพุธมหาอุดสถิตกัน ทั้งความคิดและการพูดเป็นเลิศดี เจรจาปากหวานคนชื่นชอบ คำพูดเจรจาฉลาดสื่อสาร เจรจาพาทรัพย์มาให้ดี จึงบังเกิดผลดีทางด้านการเจรจาการติดต่อธุรกิจ อาชีพนักขาย ของชาวราศีกัน ท่านที่ทำธุรกิจหรือทำอาชีพนักขาย ช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกัน ท่านที่ทำธุรกิจ ด้านความรัก ชาวราศีกันมีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า และมีดาวศุกร์อยู่ราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ดาวอาทิตย์โคจรร่วมดาวศุกร์ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่สมพล ดาวคู่มีเสน่ห์ ดาวคู่สมพล คือดาวที่ส่งเสริมและสนับสนุนจึงส่งผลดีทางด้านความรัก ชาวราศีกันท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ด้านความรักโดดเด่น ด้านความรักราบรื่นดี ชาวราศีกันดูแลความรัก ความสัมพันธ์กันดี ความรักมีความเข้าใจกันดี แต่ต้องขอเตือนว่าอาจจะมีการทะเลาะวิวาทบ้างเล็กน้อย ชาวราศีกันสำหรับคนโสด บางท่านมีโอกาสเรื่องความรักเข้ามา ช่วงนี้ชาวราศีกันมีเสน่ห์ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ยุคนี้เข้าสู่ยุคออนไลน์ และแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์มีมากมาย จึงเป็นทางเลือกทางหนึ่งของคนโสดในการหาคู่ทางออนไลน์ ด้านสุขภาพ ชาวราศีกันย์ด้านสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพด้วย เจ็บป่วยป่วยไข้มีบ้างเล็กน้อย การทำงานใกล้ของมีคม ให้ทำงานอย่างระมัดระวัง ทำงานอย่างไม่ประมาท เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ การเดินทางโดยใช้รถ ควรขับรถอย่างระมัดระวัง ขับรถอย่างไม่ประมาท เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ ไม่ควรขับรถในเวลากลางคืน ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง